และทีนี้เปียโน ก็พิมพ์มา ว่าจะมางานที่เราแบบ เราอยู่เนี่ยถูกป่ะ แล้วผมก็เลยถามว่ามากับใคร เขาก็ใจสู้มากเขาบอกมาคนเดียว ถูกป่ะอ่าพอมาคนเดียวปุ๊บเรามีบัตรอยู่แล้วไงไอ้เคิล กูจำได้ตอนนั้นนะหญิงกูเยอะมากนะกูทิ้งทุกคนเลยอะ
เยอะจริง
คือเอายอมรับเลยว่าเลยตอนนั้นนะคือแบบว่าโทรสนิทเจ้าถูกถูกปะล่ะแล้ว
บนโต๊ะ
ได้ครับ
เจ็ดแปดคนเนี่ยคือกูชวนผู้หญิงหมดเลยนะ
ได้ครับ
แปดคนคือ โทษนะที่พูดแต่นั้นเรายังไม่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 
ไม่ไม่ได้อะไรเลยหนู
นานมาแล้วนานมาแล้ว
กูชวนแบบ
ยังไม่ได้อะไรเลย
กูชวนโทษนะกูชวนกะแบบเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเลยอะ
อ่า
ตอนนั้นแปดคนคือสวยๆทุกคนอะ อ่ะกูยอมรับเลย
หลงเลย
แต่บังเอิญว่าไปเจอเปียโนก่อนเขามาคนเดียวแล้วพอเราเจอเขาเนี่ยกูจำได้เลยว่ากูไม่มุ่งกับใครเลยนะ
อ่า
ก็คือนั่งรถบักกี้นั่งรถกอล์ฟอะไปรับเปียโนถูกไหมแล้วก็มาปุ๊บตอนแรกอะก็ยังไม่กล้าลุ่มล่ามเว้ยเพราะว่าคิดว่าเขามีแฟน
อ่า
คิดว่าเขามีแฟนแล้วทีนี้เราก็ถามเขาว่า แล้วมาเที่ยวอย่างนี้แฟนไม่ว่าเหรออ่าแล้วหนูบอกว่า
หนูโสด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไฟดับโอ้ยไอ้ โอ้ยหินไอ้เหี้ยจังหวะ โหย จังหวะโอ้โหกูจะเข้าจังหวะเลย แม่งเฮ้ยเนี่ยมึงไม่ชอบให้กูมีคู่ไงไอ้หิน
ชอบชอบชอบ
เออ แล้วทีนี้ ผมก็ถามเปียโนครับ เอฟ ซี ผมก็ถามเปียโนว่าเอาน้องแล้วมาแบบมาเที่ยวแบบเนี้ยแฟนไม่ว่าเหรอแล้วเปียโนบอกว่า
อ่าเป็นว่า
หนูโสด
อ่าเขาบอกหนูโสด
ใช่
พอเขาบอกหนูโสดตอนนั้นแหละโอ้โห
เข้าทางแล้ว
กูสละทุกอย่างเลยอ่ะ มึงเข้าใจคำว่าสละ
เข้าใจสลายานเลยอะทิ้งยานเลยอะ
มึงเข้าใจว่าเหมือนแบบ เหมือนตอนแรกกูขึ้นเรือไททานิกอยู่อ่ะ
อ่า
อ่าแล้วคนคนบนเรือเยอะมากอ่ะ กูโดดลงเรือยางเลยอ่ะสละเลยกูจำได้ว่ากูสละเรือเลยอ่ะตอนได้ว่าอยากคุยกับน้องอ่ะแล้วไม่กล้าคุยวันแรกอ่ะก็เลยมอมตัวเองมอมตัวเองจนหัวแตกอ่ะ
อ๋อนี่คือที่มาของหัวแตก
อ่ะ อ่ะเออนั่นคือที่มาของหัวแตกอันนั้นคือวันแรกนะครับที่เราได้เจอกันแต่ว่าหลังจากนั้นอีกวันหนึ่งแล้วเราก็ไม่พูดถึงแล้วกันเพราะว่าเปียโนไปเที่ยวกับเอ่อคนคุยคนอื่น
ไม่ใช่คนคุย
อุ้ยเฮียกูเศร้ามากอ่ะ
พี่กี้ชอบบอกว่าโอ๊ยปวดหัวปวดหลังมาปวดหลังมา
กูเศร้ามาก อันนี้กูเศร้ามากอ่ะไอ้หินมาเล่าให้กูฟังอ่ะ
ไม่ใช่คนคุย
วันนั้นคือน้อยทั้งวันเลย
วันนี้กูเย็บหัว อีกวันหนึ่งไปเที่ยวอ่ะ
โอ้โห
แล้วมาเล่าให้กูฟังอ่ะไอ้เหี้ยแผลกูเกือบฉีกอ่ะ
แล้วสิบห้าเข็มที่เย็บมาล่ะ
โอ้ยกูอยากจะเอาหัวโขกให้แตกเพิ่มเลยสัตว์
ไม่จริงเพราะว่า
แต่ไม่เป็นไร แต่ไม่เป็นไรครับ
นี่หยุดก่อนต้องพี่นิกกี้ต้องพูดก่อนว่าหลังจากพี่นิกกี้หัวแต่พี่นิกกี้ก็ไปหาผู้หญิงอีกสองคน
อ๋อถ่ายรายการไงครับ
กับผู้หญิงอ่ะ
ถ่ายรายการไงจ๊ะ
ไม่จริง
ทำงานครับทำงาน
ถ่าย ถ่ายรายการแต่ว่าตอนนั้นเราก็บอกว่ามันไม่เป็นไรเพราะว่าน้องเขาก็น่ารักเขาก็มีสิทธิ์ถูกว่าต่อให้ไม่ใช่วันนั้นวันนี้น้องเขาก็มีสิทธิ์ ถูกป่ะ
เหรอคะ
ใช่มีสิทธิ์เพราะว่าไม่
แล้วจะเสียใจไหม
ก็เสียใจนิดนึงแต่ว่าไม่ไม่ไม่คือผมอะกับน้องอะก็คือแบบว่าเพิ่งรู้จักกันอ่าเราเพิ่งรู้จักกันแล้วเราก็คุยกันแบบค่อยเป็นค่อยไป คุยกันแบบช้าๆคุยกันแบบช้าๆเพราะว่าน้องเขาก็แบบน่ารักแล้วก็เพิ่งยี่สิบเอ็ดกำลังจะเข้ายี่สิบสองอะไรเงี้ยแล้วผมก็สามสี่แล้วอะไรเงี้ยก็คือแบบว่าอยากให้น้องเขาได้คิดก่อนไม่ได้ว่าแบบว่ามารีบหรือว่ามาอะไรถูกไหมล่ะเพราะว่าน้องเขายังสวยยังเด็กแล้วก็บ้านเขาก็ดีเขาก็มีสิทธิ์เลือกในการใช้ชีวิตแล้วก็ไม่ได้ว่ากันแต่ว่าเพียงแต่ว่าวันนี้เราแบบว่าเจอน้องเขาอาทิตย์หนึ่งสองสามครั้งแล้วก็มีความสุขไงได้แบบว่าได้มากินข้าวด้วยกันได้มาแบบว่าเจอกันมั่งอะไรเงี้ยเป็นไงพูดดีไหม
ยิ้มสองจ้ะ
อ่า
<laughs> ดีเกินแล้ว
อะ พอดูไงพูดดีเลยไม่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 แต่จริงๆมันเป็นอย่างนี้จริงๆมันเป็นอย่างนี้จริงๆเราก็เลยแบบโอเคแล้วก็รู้รู้รู้จักกันมาประมาณกี่เดือนแล้วเปียโน
อ่ะจริง สองเดือนครึ่ง
ไวนะ